นี่ทุกคนผู้สาวน้อยสิพาไปร้านค้า ในหมู่บ้าน บ้านเซียงดาวมาเบิ่งบรรยากาศเลาะหมู่บ้านนะครับ งานเพื่อนก็ยังเป็นแบบแบบเก่าๆอยู่นะทุกคน บรรยากาศดีแฮงแต่ว่ามันอยากฮ้อนหน่อยจักหน่อยเนาะมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ได้ตกแต่ว่าสองสามมื้อก่อนเนี่ยคือฝนตกแฮงขนาด อันนี้มีน้อง น้องคำมีนะครับ สาวลาวน้อยพาเฮาเลาะนี่ อันนี้ลูกระเบิดด้วยนี่นั่นเหรอพูดอะ
อืม
ใส่
มีร้านค้าเหรอ
อันนี้เหรอร้านค้า
อ๋อเอาขึ้นไป
ใส่
ขึ้นทางไหนขึ้นทางพุทธ
ใส่ขึ้นทางไหน ขึ้นไปเบิ่งดูร้านค้าบ่อันนี้เจ้าขายเครื่องบ่ขึ้นไปเบิ่งดูอยากกินหยังมีแนวเย็นๆกินจ้ะฮะ
ขึ้น
ขึ้นไป <laughs> เอาสาวน้อยมาซื้อขนมเพราะเพิ่นมีตู้เย็นนะฮะเจ้าอยากกินหยังเลือกเอาป่าอยู่ชั้นเทิงเลย อันนี้มีหยังในตู้นะกระแลมบ่โอ้เบิด <laughs> โล่งแท้เอาหยังฮะพี่ขนมอยู่พี่เอามีบ่เอาหยัง
อืม
ฮะ
มีเงิน
เอาเลยสิจ่ายให้นี่เจ้าสิเอาหยังบ่มีเงินจังได้เฮาให้ไปเท่าใดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงิน เอาซ้ำนะ
เลย
เอามีบ่เอาหมี่ไปต้มเนาะอันนี้ให้ให้นี่ไปต้มเออ
เลยอ่ะห้า
นี่
อะไร
เอาไปใส่ถุงก่อนให้เพิ่นใส่ถุงก่อนเอาเถอะ
ใส่เลยพอแล้วมันก็บ่มีตู้เนาะ
เป็นเท่าไหร่เอาไปให้อันนั้นอีก
ใช่
นั่นนะ
ห้าเหรอ
สิบเจ็ดพันเอาอีกเอาใส่อีกถุงนึงเอาห้า
ห้าอัน อันนี้เท่าไหร่นี่เธออันนี้เท่าไหร่อืมเอาไปแซ่เอา
เป็นเท่าไหร่ว้าวเพิ่นคำนวณเก่งนะสามสิบบ่
สี่สิบสี่เจ็ดพัน
สี่สิบเจ็ด
ห้าสิบอ่ะ
เอาให้มันเท่าห้าสิบอะไรอีก
อืม นี่เด้ไม่หรอกห่อละพันบะ
สามพันเนาะสามห่อเป็นห้าสิบ
เออ เอ๊ะ
ไม่ใช่อันนี้หาไปให้นั่นเด้อให้น้องอย่างก็ฮักน้องฮักน้องพรอันนี้ให้เจ้า
ทอน อืม
ไป โอ้ยรถซ้ำบ่ รุดซ้ำถุงกันรุด นี่ครับผู้สาวน้อยพามาซื้อ ขนมงานเพิ่น <laughs> ถ้าคนบ่แม่นคนในพื้นที่บ่ฮู้ได้ว่าเป็นร้านค้านี่ อันนี้ต้องให้คนในพื้นที่พามาเลย จะรู้จักอ๋อระเบิด โอ้แข็งแรงนะ โอ้โห ยอด นี่มานี่ มาหาผู้นั้นแต่ว่าผู้นี้เกิด <laughs> มาหาสาวดาวนะครับ แต่ว่าสาวพะ คำมีเกิดนะมือนี้ นี่ไปซื้อหมี่ให้เพิ่นให้เพิ่นต้ม ต้มเด้อ เจ้าไปต้มให้เบิ่งเด้อ เออต้มกิน
คั่วนี่เด้อ คั่วกินน้ำแดงแซ่บ
เออครัวนี้ ต้มอยู่นี่ให้เพิ่นต้มอยู่เด้อ นี่อันนี้งานเพิ่น แต่งานคือหลังใหญ่ๆแต่ข้างในก็บ่ได้มีหยังเลยทุกคน เบิ่งแพะ หมู แพะเขาเจ้าผัดเฮ็ดนี้ บ่ให้มันไปม่วนสวนบ่ สาวน้อยพาไปอันนั้น
Nó chốt đó.
อะไรเอาให้น้องฮะ ห่ออะไรให้น้อง เอออันนี้ห่อนี้ให้เอ้ย
เอานะฮะ เอ๊ะล่ะ
ให้จากแล้ว
เอานะ
บ่เอา
เอานะ เออชื่อหลานไป เอ็นพัน อ่ะ แล้วล่ะ
เอ อ
เจ็บเราปิด
ไว้นี่ไปต้มบ่ ต้มใส่ต้ม
อืม ต้มห่อเดียว
เออ ปลาเปล่านี่เอาไปต้มเขา ไปไปต้มกิน
รถจะตะรถเอาเลยครับ